สวัสดีด้วยครับพบผมใน Master Kirito เนาะวันนี้ก็อยู่ในเกมFF นะฮะเกม FF2 หรืออะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้ก็มาเล่นลองซะหน่อยว่ามันเป็นตัวเกมเป็นยังไงนะครับก็มาลองกันเลยเพราะว่าเคยเล่นกันมาแล้วนะมี sniper rifle นะครับจังหวะนี้ ยิงใส่เข้าไปครับตอนนี้เป็นด่านช่วยกันยิงนะครับช่วยกันยิงให้ตายนะ ถนัดเรื่องนี้อยู่แล้วนะกันเลยแนวพวก FPS เอ้ยโอ้โหใจเย็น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  เอ้ยยิงด้วย แก๊ปแล้วคุณกูโดนลาดใช่ไหมอีดอก reload กระสุน มี sniper rifle คุ้มกันด้วย โคตรเท่ ไหนทางไหนมาทางไหน ไหนมาทางไหน ไปมาทางไหนมาทางไหน เรียบร้อยเรียบร้อยไหม เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยเด้งเยอะไปเด้งเกินไปมันก็เด้ง ไง ไง ก็ FF ก็จะเสริมกล้องตรงนี้มาใหม่แล้วก็เสริมว่าท่าวิ่งหรือเปล่า ตอนแรกจะให้ฝึกอยู่นะเพราะว่านี่ ตอนนี้ผมก็เวล5แล้วเป็นยศอะไรสักอย่างนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นยศอะไร เป็นยศอะไรเหมือนกันผมก็ไม่รู้ยิงแม่งเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหโคตรโหด ยังโหดตอนนี้เราอยู่ที่5โอ้ตกแล้วนะ มันดับ โอ้ ไม่รู้เพิ่งเล่นนะครับ ไม่เล่นนานแล้วไม่เล่นนานแล้วเกมนี้ ลาดไหมครับลาดช็อต อยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมด ไอ้เชี่ยยิงจากไหน โอ้ไอ้เชี่ยมันเกิด โอ้สุดยอดเกิดอัดหน้า ตอนนี้ โอ้กำลังเพิ่งเปิดให้ลองเล่นหรือเปล่า ยิงแม่ง เรื่องกระสุนเรื่องมันด้วย ผมสไนด์หน่อย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยปาได้โอ้โหโคตรเท่ซื้อเพิ่งซื้อมา เมื่อกี้เห็นอะไร ว่าแล้วเมื่อกี้เห็นอะไร มันสามารถเกิดเร็วได้แต่เราเสียตังค์นะครับ เราเสียตังค์ไป30ก็เกิดเร็ว
ดับไปแล้วยับพวกเราดับแล้ว
ก็เรื่องของคุณดับแล้วไม่ใช่กูดับนะ เราใช้มีดเราใช้มีด เฮ้ยอุ้ยอุ้ยปะ โอ้ยเข้าขาเข้า เย็ดโด หยิบคืนได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเราทำได้ไงโอ้โห อัดหน้า เพิ่งรู้ว่ามีดมันปาได้อย่าปาอย่าปาเล่นปาเล่นดีกว่าปาเล่นปาเล่น ใช่ โดนนี่ก็ไม่ใช่เชิงอะเสีย30เพื่อเกิดเร็วแล้วกันโอเค ก็คือเห็นตัวไหนไหน อุ้ยโดนสไน มีตรงนี้เหรอ ยิงปืนนะครับ เฮ้ยยิงไปทางไหนอะ มองไม่เห็น เอื้อ ไม่ตายด้วยอีดอก <laughs> ไม่ตายด้วยใช้ปืนเถอะนะครับตอนนี้มีด โอ้โหแม่งถ้าไม่ซูมนี้ปืนมันเด้งขึ้นฟ้าเลยนะ โอ้ยโคตรโหด เกมเก่าเลย ยัดแม่งสองลูกอะ เฮ้ย reload อยู่ อุ้ยโอ้โหไม่สปิน สุดยอด โอ้ ดับไปหนึ่ง โอ้โห
ปะทะกำจัดไปหนึ่ง
เฮ้ย โอ้สู้ไม่ได้เลย ไม่ได้เล่นนานด้วยซ้ำ PB FF ไม่ได้เล่นเลยนะครับก็คือว่า แม่งห่างหายกันโคตรนานเป็นเกมตอนแต่เด็กแล้วมั้งที่ผมเล่นมา
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ชนะนะครับ เกมตั้งแต่โคตรเลยนะครับสมัยไหนเป็นเกมลุกเบิกเลยปะ เบิกแล้วเหรอใช่ กลับมาอีกครั้งนะเพราะว่าตอน อะไรวะ ตอนที่เราเล่นไอ้ตรงหาเซิร์ฟไอ้พวกนี้เนาะผมไม่สามารถอัดได้มันเป็นอะไรไม่รู้ของโปรแกรมนะครับก็สามารถอัดตรงที่เกมได้อย่างเดียวนะครับขออภัยแล้วกัน โอเค เรามาเริ่มกันต่อเลยนะ
ปฏิบัติการสังหาร
อุ้ยโอ้โหสไน ยิงแบบโคตรเร็ว โอ้สไน อุ้ยโอ้ยอัพเลยโคตรโหด เราได้ assist นะ ได้ kill ครับ อุ้ยแม่งโหดจังวะ โหดโคตรๆน่าจะเป็นพวกมือเก่าอะไรพวกนี้ ดูสไนนะครับ อุ้ยเฮียมันไม่ทันว่ะ จ้าเอ๋พี่โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ตาย อะไรวะ ตายให้กูด้วย
กำจัดไปหนึ่ง ปะทะพวกเราดับไปหนึ่ง
Double kill
ปะทะพวกเราดับไปหนึ่ง
ทางไหนทางไหนทางไหน
ลุยเข้าไปเลย
ทางไหน
ปะทะ กำจัดไปหนึ่งระเบิดไปแล้วระเบิดแล้วยัดระเบิดแล้วไปแล้ว
อุ้ย
พวกเราถูกโจมตีไปแล้วยับพวกเรา ระเบิด ระเบิด
ใครระเบิดใครระเบิดใครวะ ระเบิดไฟ
ว่างระเบิดไปแล้ว
โอ้โหโอ้ยกระเด็น
ยัดระเบิดแล้วยัดระเบิดแล้ว ศัตรู
อ้าว จำเบย จำเบย ครับ โอ้ยอ้าวตายได้ไงวะงง
ปะทะศัตรู ปะทะศัตรูไปหนึ่งไปหนึ่ง
Double kill เอาวะ โอ้ เอื้อในที่2อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ตกอันดับนะฮะ โอเค อุ้ยกระเด็น แบบนี้กระเด็นเลยยง นี่อะไร เอายิงกันก่อน อะไรวะ โอ้ ไฟไหม้ ไปอีกใช้ไปแล้ว เอาไงต่อครับมาเลยครับ มันมาจากไหนนะ Headshot โอ้สูงอะ ไปหนึ่ง อุ้ยเฮียเข้าข้างๆ โอ้สไน โอเค ยังไงต่อมาเลยมาเลยมาเลย โอ้ ยิงไม่โดน
วางระเบิดไปแล้ว
โอ้โหโคตรระเบิดโคตรถี่เลย
หาที่กำบังหายไปหนึ่งเราดับไปหนึ่ง
อ้าวกำลืมดู ยังไง
ปะทะสังหารไปหนึ่ง เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
อ้าว ล้มเหลวเลยแพ้นะ เดี๋ยวเจอกันต่อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตัดก่อน เพราะว่ามันทำ เมื่อกี้เวลอัพเนาะเพราะว่ามันได้ มันเหมือนว่ามันจะเริ่มมันเอานี่หน้าไม้มาด้วยนี่หน้าไม้ โอ้โห ความคิดเข้าท่านะครับเพื่อเอาหน้าไม้มาใส่
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
คือเขาหน้าไม้มาใส่แม่งก็เฟียวฟ้าวเนี่ย
ปฏิบัติการสังหาร
อุ้ย ยิงไม่ทันแดก นะหาที่ยิงเลยหาที่ซุ่มยิง เข้าหัวครับ หน้าไม้มาก่อน โอ้ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีคนขวางไอ้เหี้ยมีคนขวางลูกกระสุน โดนเลยนะครับโดนเลย ก็ไม่ได้มาโปรโมทอะไรเกมเนาะเพราะว่าก็มันเกมก็นานมาแล้วก็ลองเล่นดูกันก่อนแล้วกัน เผื่อใครจะติดใจเนาะในเกมนี้ ครับ ถ้าใครไม่มีคอสเตอร์ global นะ ก็ลองเล่น SF ดูแล้วกันนะเป็นเกมอย่างหนึ่งเป็นเกมแนว FPS ที่น่าสนใจจับตาหน่อยๆแล้วกัน
จับไปหนึ่ง
โอเค
กระสุนคุ้มกันด้วย
มีปูนกันด้วย โอเค headshot ครับ โอ้ยข้างล่าง รู้ไม่ต้องย้ำ เฮ้ยระเบิดเปล่าวะ ออกไม่ได้ โอ้ยระเบิดไฟ ไปกัน เอ้ย อุ้ยนี่ใส่ลูกสูบไม่ทัน
ว่างระเบิดไปแล้ว
เอื้อ
หายไปหนึ่งกระสุน หายไปหนึ่งกระสุน
โอ้มาไงพี่
กำจัดไปหนึ่ง
โอ้ที่หายมองไม่เห็นไม่ได้ดู ตามเถอะ
พวกเราดับไปหนึ่งโจมปะทะศัตรู ปะทะศัตรู กำจัดไปหนึ่ง
ไหน
พวกเราดับไปหนึ่งโจม
จับครับ ไหนจ๊ะ โอ้ย เยี่ยมไม่ทัน โอ้ย ยังไง โอ้ยพี่เอ้ย มาเปลี่ยนปืนบ้าง ต่อไปเมื่อกี้หน้าไม้ตอนนี้ธนูครับ โอ้ ธนูมันไหวไหมเนี่ย เหมือนเก็บเสียง โอ้เดี๋ยวเราใช้ปืนเดียวเถอะ เดี๋ยว จังหวะนี้ เอาอีกแล้ว สวัสดีพี่ ยังไงจังหวะนี้ จบตาโอ้ยโอ้ยจบตอนนี้ก็พอแล้วนะครับแน่ ก็แคสให้หนุกๆเฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไรทำเพราะว่า GTA ผมยังไม่ทำ GTA ผมยังไม่ตัดต่อคลิปเลยนะครับก็เอา FF ไปก่อนล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา F ไปดูก่อนแล้วกันครับ ขายเครียดกันก่อนนะ ผมเล่นแนว FPS ไม่ค่อยจะเก่งอะไรประมาณนั้นแหละ โอ้ครับ ดับแล้วดับแล้วดับอีกดับแล้วดับอีก ดับแล้วดับอีก
วางระเบิดไปแล้ววางระเบิดไปแล้ว ปะทะศัตรู ปะทะสังหารไปหนึ่ง วางระเบิด
สวยเลย โอ้ข้างใน ตอนนี้เราไม่สนตังค์แล้วนะครับผมก็เล่นตานี้อีกรอบ เพราะเล่นมาตั้งนานละเล่นตั้งแต่เช้า โหลดทิ้งไว้ อุ้ยเหี้ยโหดจังวะ โหดจังวะ โอ้
สังหารไปหนึ่งศัตรูถูกโจม ยัดระเบิดแล้วสังหารไปหนึ่ง
โอ้ยเลือดออกเลือดออกเลือดออก โอ้ช็อต เวลอัพ ไม่ธรรมดา
ปฏิบัติการล้มเหลว
แพ้เลย ก็วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับพบผมในตอนหน้าหรือจะได้เล่น FF ต่อหรือไม่ก็รอดูนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปครับ อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง